นี่นะฮะ ได้แล้วนะครับ หนึ่งแต้มแต้มแรกนะครับ
โค้ชวะ อ๋อ
นี่นะครับ
โอ้โอ้
แต้มแรกล่วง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  ปลาอะไรครับเนี่ย
ภาษี
นี่นะครับ ได้ปลาซิว2ตัวแล้วนะ โชว์หน่อยนี่โชว์หน่อย นี่นะครับปลาซิว โอเค กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าทั้งหลายนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องพี่หมิงวิถีชนบทนะครับ ตอนนี้เราก็มาตกปลาในห้วยแม่สอดนะฮะ ตกปลาก็ปลามันก็มีหลายชนิดนะ อย่างเช่นปลานิลปลาดุกปลาช่อน ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาปกหันแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ก็แดดประมาณ9 โมงเช้านะครับ ยังเช้าอยู่เลยนะครับ สถานที่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ตกเบ็ดวิถีโบราณนะครับไม้ไผ่อันเดียวนะ ไม่ใช้ลอกไม่ใช้คันเบ็ดฝรั่งฮะ ใช้ ไม้ไผ่ธรรมดาครับ ปลาตอดนะครับแต่ไม่ติด ยังไม่กลืนนะครับ แต่เราดูนะฮะ ปลาธรรมชาตินะครับหมายธรรมชาติครับ นี่นะฮะ ได้แล้วนะครับ หนึ่งแต้มแต้มแรกนะครับ นี่ ดูคนตกปลานะ เหยื่อก็เหยื่อไผ่เขียวธรรมดาเนี่ยฮะ
อะไร
ปลาซิว ได้ปลาซิว2ตัวแล้วนะ โชว์หน่อยนี่โชว์หน่อย นี่นะครับปลาซิว โอเค โชว์หน่อยเนาะ ไหนเปิดดูหน่อย ปลาต้มโก มาได้แต่เช้าเลยหิวอ่ะดี ลืมแนะนำชื่อไปเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าลีจ้า
สถานที่ก็จะประมาณนี้นะครับ ฟิชชิ่งมือหนึ่งของแม่ป่านะครับป้าผมนี่นะครับป้าลีนะครับ